Hello everyone, welcome back to the channel วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวรถสกูตเตอร์พรีเมียมรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย และเป็นรุ่นที่โดดเด่นที่สุดในตระกูล Primavera นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Vespa Primavera S หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งในปีนี้ Vespa ได้ยกระดับการออกแบบ รายละเอียดฟีเจอร์และความพรีเมียมของรุ่น S ให้เด่นชัดกว่ารุ่นปกติทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่มีความสปอร์ตหรู วัสดุตกแต่งแบบพรีเมียมรอบคันไฟหน้าและไฟท้ายที่คมขึ้น และอัปเกรดด้านสมรรถนะให้ตอบสนองต่อการใช้งานจริงได้ลื่นไหลกว่าเดิม ทำให้ Primavera S หนึ่งร้อยห้าสิบ โฉม สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรุ่นที่มีบุคลิกเฉพาะตัวมากที่สุด ทั้งความเท่ความหรูและความสปอร์ตที่ผสานในคันเดียว วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรีวิวอย่างละเอียดในทุกมุม ทั้งภายนอกสมรรถนะการขับขี่ความโดดเด่นเฉพาะของรุ่น S ราคาและบทสรุปว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร สำหรับดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Vespa Primavera S หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้นต้องบอกว่ามีความพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น โดยเฉพาะดีไซน์หน้าใหม่ที่ใช้ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี พร้อมดีไซน์โคมที่ให้ความรู้สึกทันสมัยกว่าเดิม อีกทั้งยังส่องสว่างได้คมและกว้างขึ้น ทำให้ไม่ว่าจะขี่ตอนกลางวันหรือกลางคืนก็ให้ความมั่นใจมากกว่าเดิม บริเวณตัวรถที่เป็นเหล็กทั้งคันยังคงเอกลักษณ์ของเวสป้าเอาไว้แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นในรุ่น S คือเส้นสายรอบตัวรถที่ถูกเน้นด้วยชิ้นงานตกแต่งสีดำด้าน และเทาด้านที่ทำให้ภาพรวมออกไปในแนวสปอร์ตพรีเมียมมากขึ้นล้อแม็กดีไซน์ใหม่ในโทนสีดำเงาคาดด้วยเส้นตัดแบบเฉพาะรุ่น S ทำให้ดูดุดันและล้ำสมัยขึ้นชุดสีตัวรถของปี สองพันยี่สิบหก ก็มีให้เลือกทั้งสีพิเศษแบบด้าน สีเทาแบบสปอร์ต และสีใหม่ที่สะท้อนตัวตนของผู้ใช้ที่ชอบความเรียบหรูแต่เท่ในเวลาเดียวกัน ไฟท้ายเลดยังถูกปรับดีไซน์ให้สว่างขึ้นและมีลายไฟที่คมชัดขึ้น งานประกอบทั้งหมดมีความแน่นและนี้ยบมากตามสไตล์อิตาลีแท้ บอกได้เลยว่าถ้าคุณขี่รุ่น S จะรู้สึกได้ทันทีว่ามันมีความพรีเมียมเหนือกว่า Primavera รุ่นมาตรฐานอย่างเห็นได้ชัดเจนจริงๆ ด้านสมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบหก Vespa Primavera S หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้เครื่องยนต์ i-Get หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรรุ่นใหม่ที่ผ่านการปรับปรุงให้เดินเรียบขึ้น ลดแรงสั่นและให้แรงบิดช่วงต้นที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้เวลาออกตัวหรือเร่งแซงในเมืองรู้สึกคล่องตัวและมั่นใจมากกว่า ความนุ่มนวลของเครื่องยนต์เป็นจุดเด่นสำคัญของเวสป้ารุ่นนี้เพราะถึงแม้มันไม่ได้ให้แรงแบบสกูตเตอร์สปอร์ต แต่ความ smooth ของมันทำให้ขี่สนุกและสบายมากไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือออกทริประยะกลาง ระบบส่งกำลัง ซี วี ที ถูกปรับให้ตอบสนองไวขึ้นโดยไม่สะดุด ช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นแบบ single arm เอกลักษณ์ของเวสป้าถูกปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนและซับแรงได้ดีขึ้น ส่วนโช้คหลังให้ความนุ่มกำลังดีทำให้ขี่บนถนนที่มีหลุมเล็กๆ หรือผิวถนนไม่เรียบก็ยังรู้สึกสบาย เบรกหน้าเป็นดิสพร้อม เอ บี เอส ที่ให้การหยุดรถมั่นใจมากขึ้นส่วนด้านหลังก็มีดรัมที่ปรับจูนให้ทำงาน smooth ขึ้น น้ำหนักรถ balance ดีขี่ง่ายเลี้ยวง่าย และเหมาะกับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย รวมถึงผู้ที่ไม่เคยขี่เวสป้ามาก่อนก็สามารถทำความคุ้นเคยได้เร็วเพราะระบบทั้งหมดถูกออกแบบมาให้เป็นมิตรกับผู้ใช้ระดับเริ่มต้นแต่ก็ยังตอบโจทย์ผู้มีประสบการณ์ได้ดี ในส่วนของจุดขายเฉพาะตัวของรุ่น S นั้นต้องบอกว่า สองพันยี่สิบหก Vespa Primavera S หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ได้เด่นแค่ความสวยแต่เด่นที่ ความพรีเมียมและบุคลิกเฉพาะทาง รุ่น S ถูกออกแบบมาให้มีภาพลักษณ์ที่สปอร์ตขึ้นกว่ารุ่นปกติ ไฟเลดดีไซน์เฉพาะเบาะพรีเมียมดีไซน์ใหม่ที่มีลายได้แบบสปอร์ต ชิ้นงานตกแต่งภายนอกสีดำด้านรอบคันทำให้ดูคมเข้มขึ้น ตัวรถทั้งหมดใช้ตัวถังเหล็กที่ให้ความรู้สึกหนักแน่นแบบที่สกูตเตอร์พลาสติกทั่วไปให้ไม่ได้อีกทั้งยังมีระบบสตาร์ทแบบใหม่ที่เงียบขึ้นและไหลลื่นขึ้น พอร์ต ยู เอส บี ชาร์จเร็วที่ใช้งานง่ายขึ้นนอกจากนี้แฟนเวสป้ารู้ดีว่ารุ่น S มักออกแบบมาให้เป็นรุ่นที่เท่ที่สุดของตระกูล Primavera ดังนั้นของแต่งที่สามารถเพิ่มเข้าไปได้ เช่นแผงหน้าแต่งกระจกกีฬาพนักพิงหลังและคิ้วตัวถังสีพิเศษทำให้การปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ผู้ใช้เป็นเรื่องง่ายมาก มูลค่าขายต่อของรุ่น S ก็ถือว่าค่อนข้างดีเพราะเป็นรุ่นที่คนเล่นเวสป้านิยมซื้ออยู่เสมอและเพราะดีไซน์ของเวสป้าไม่เคยตกยุคทำให้ใช้ยาวเป็น สิบ ปีก็ยังดูดีเหมือนเดิม ด้านราคา สองพันยี่สิบหก Vespa Primavera S หนึ่งร้อยห้าสิบ ในไทยคาดว่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับสีพิเศษและออปชั่นที่เลือก รุ่น S ราคาแพงกว่ารุ่นปกติเล็กน้อย แต่ความแตกต่างที่ได้กลับมานั้นถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นวัสดุตกแต่งการออกแบบเฉพาะรุ่นความพรีเมียมในการใช้งานและภาพลักษณ์โดยรวมที่ดูสปอร์ตหรูขึ้นอย่างชัดเจน หากเทียบกับสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรทั่วไปแน่นอนว่าเวสป้ามีราคาที่สูงกว่าแต่เวสป้าไม่ใช่รถสำหรับคนที่มองหาความคุ้มค่าเชิงตัวเลข แต่เป็นรถสำหรับคนที่ต้องการ คุณค่าทางภาพลักษณ์งานประกอบและสไตล์ และในจุดนี้เวสป้าทำได้ดีแบบไร้คู่แข่ง สุดท้ายในบทสรุป สองพันยี่สิบหก Vespa Primavera S หนึ่งร้อยห้าสิบ คือรถที่เหมาะกับคนที่ต้องการความพรีเมียมแบบเต็มขั้น ดีไซน์ที่โดดเด่นแนวสปอร์ตหรูสมรรถนะที่นุ่มนวลและใช้งานง่าย ฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน และความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่ได้ขี่ รถคันนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแรงสุดๆ แต่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความราบรื่น ความหรูและความเป็นตัวตนที่แตกต่างจากคนอื่น รุ่น S คือรุ่นที่ดูดีที่สุดในตระกูล Primavera และถ้าคุณชอบความเท่ที่เรียบง่ายแต่พรีเมียม ความคลาสสิกที่ไม่ตกยุคและรถที่ใช้ได้ยาวนานคุ้มค่าทางใจ Primavera S หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ